ไสยศาสตร์เกี่ยวกับประเพณีนะครับไสยศาสตร์เกี่ยวกับประเพณีคาถาอาคมเกี่ยวกับประเพณีมีบทบาทยังไง นะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าถึงเดือน6แล้วเนาะ ถ้าถึงเดือน6นี่ประเพณีเดือน6ของ ทางภาคอีสานเนี่ยจะเป็นประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับเป็นประเพณีบุญบั้งไฟคาถาอาคมไสยศาสตร์มีบทบาทเกี่ยวกับประเพณีนี้ยังไงนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย นะครับ คือคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขา ถ้าพูดถึงประเพณีนี่เขาเล่นเป็นประเพณีจริงๆนะไม่ถึงขั้นแบบหนักหน่วง แบบสุดจัด เอาเป็นเอาตายเหมือนทุกวันนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเล่นเป็นประเพณีจริงๆเกี่ยวกับบุญบั้งไฟนะ มีพระนนท์ ขันต่อ นะ พอเป็นกระแสนะครับไม่หนักหน่วงเท่าไหร่นะเวทมนต์กลวิชาคาถาอาคมมันเกี่ยวกับประเพณีนี้ยังไง มันจะมีศาสตร์ตัวหนึ่ง ที่เกี่ยวกับการใส่ของบั้งไฟนะ ทำให้บั้งไฟศัตรูนะแตก หรือระเบิด หรือว่าซูฆ่าห่าน หรือ ขึ้นไปกลางอากาศแล้วแตกระเบิดแยกร่างพูดง่ายๆว่า ให้พ่ายแพ้ไปในที่สุด นะครับมันจะมีศาสตร์ตัวหนึ่งนะ มันจะมีศาสตร์ตัวหนึ่ง บ้างก็ว่าเป็นคาถาพระเนียงแตก นะบ้างก็ว่าเป็นคาถาต่างๆนานา แต่ที่ผมพูดนี่ คือคาถาสารบั้งไฟนะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินไหม นะอันนี้เป็นชื่อคนเฒ่าคนแก่ บอกผมเลยนะนี่ นะเป็นคาถาของปู่ผมนี่แหละของปู่แท้ๆ นะครับคาถาสารบั้งไฟเป็นคาถาที่เป็นมนต์มันเป็นมนต์สั้นๆนะ มันเป็นมนต์สั้นๆผมไป ศึกษากับปู่เนาะเพื่อนก็บอกวิธีการนะครับบอกวิธีการอันนี้ผมมาเล่าให้ฟังเป็น ถือว่าเป็นนิทานก็แล้วกันเป็นนิทานเป็น เรื่องคนเฒ่าคนแก่เล่ามาให้ฟังไม่ดราม่ากันนะครับทุกวันนี้เขาก็สู้กันด้วยฝีมือแล้วแหละ นะสู้กันด้วยฝีมือสู้กันด้วยกลเม็ดอะไรต่างๆนานาหลายอย่างนะมี รอยยิ่งกันก็มีบังไฟรอยยิ่งบังไฟกันก็มีทุกมือนี่นะครับเสี้ยนบังไฟกันระวังไว้เด้อ นะ มาพูดต่อ พอสมมตินะสมมติว่าผมไปแข่งบั้งไฟเนี่ย มันจะมีการเปรียบบั้งไฟใช่ไหมล่ะมันจะมีการเปรียบ การเปรียบบั้งไฟกันการเปรียบเนี่ยหมายถึงว่าการประกบคู่นั่นแหละ นะมันก็จะมีการไปดูบั้งไฟกันคนที่มีวิชาอาคมคาถาบทนี้เนี่ยเขาจะไปจับบั้งไฟคู่ต่อสู้มันจะมีคาถาเสกใส่มือและไปจับบั้งไฟคู่ต่อสู้ เมื่อบั้งไฟคู่ต่อสู้กำลังจะขึ้นฐานจุดเนี่ย คนที่มีคาถาบทนี้นี่เขาจะเริ่มสวดแล้วทีนี้ นะเขาจะเริ่มสวดแล้ว มันจะเป็นเหมือนกลอนลำนะมันเป็นมนต์นี่แหละแต่ปู่ผมเวลาปู่ผมสวดเนี่ยแกจะโอ้นอ ไปอย่างเงี้ยเหมือนหมอลำ มนต์บทนี้ นะครับมันจะทำให้บั้งไฟคู่ต่อสู้นี่พ่ายแพ้ ไม่แพ้แบบไหนก็แพ้แบบหนึ่ง มันสิเป็นสันเด้ ไม่แพ้อย่างแบบไหนก็แพ้แบบหนึ่งถามว่าผมเคยใช้ไหมก็เคยใช้นะแต่อาจจะระบุวันเวลาสถานที่ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวระบุไม่ได้นะครับเล่นๆกันสนุกสนุกกันเฉยๆนะครับไม่ได้ถึงขั้น เอาเป็นเอาตายอะไรกันหรอกนะ เล่นสนุกตามประเพณีเฉยๆ นะครับถามว่ามีจริงไหมเรื่องพวกนี้ทุกวันนี้ยังมี นะครับทุกวันนี้ยังมีอยู่แต่ทุกวันนี้ก็สู้เขาสู้กันด้วยฝีมือแล้วแหละคน สืบสานเรื่องพวกนี้เนี่ยมันน้อยนะครับมันน้อยแต่ถามว่ามีไหมมันก็ยังมีอยู่นะ คาถาสารบั้งไฟนะครับมนต์สารบั้งไฟทำให้ บั้งไฟศัตรู ไม่ใช่ <laughs> โทษทีครับไม่ใช่บั้งไฟศัตรู ทำให้บั้งไฟคู่แข่ง พ่ายแพ้แก่เรา นี่ เห็นไหม คือ จะมองเห็นได้ว่าคาถาอาคมหรือว่าไสยศาสตร์อะไรก็ดีนี่มันมีบทบาทหลายๆอย่างหลายๆช่วงบน เดือน4เดือน5เดือน6เดือน12เดือนอะไรเนี่ยโอ้มันมีนะ มันมีมาตั้งแต่โบราณนะครับ ก็ยังมีการสืบสานอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่ก็น้อย นะครับสารบั้งไฟทำให้บั้งไฟคู่แข่ง พ่ายแพ้แก่เรา